มา สวัสดีครับพบกับพี่จินครับหมากัดยางครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับเป็นโจทย์แต่เช้าเลย พี่ก็โทรมา8โมง เฮ้ยพี่เจ๋งอยากได้ล้อ SSR ใส่รถอะไรพี่ Revo ป้ายแดง วิ่งเท่าไหร่ 2,000 โล 2,000 โล turn ได้เท่าไหร่ 10,000 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ16ปียางปี 22 ถ้าถามราคา turn ต่อไปที่ทางโทรศัพท์แล้วปรากฏว่าพี่เขาก็วิ่งเข้ามาเลย ปรากฏว่ารถอยู่นี่นะครับ แล้วเราก็จัดให้เลย ตอนคุยกันบอกเลย คุยแค่เรื่องยางไซส์ยางยังไม่ร่วงยังไม่คุยเรื่องล้อ แต่วันนี้นะครับ จบแล้ว เป็นล้อที่จัดให้พี่เขาคือล้อ SSR นะครับ เป็นตัว Type 4 RS นะครับ สเปคก็คือ 8 นิ้วครึ่งนะครับ ออฟ 35 วันนี้นะครับ พิเศษเลย เดี๋ยวจัดรัดยางที่ไม่ต้องจัดทรงเยอะนะครับ ใช้งานด้วยก็คือ 2550 นะครับไซส์ยาง2ใช้เป็น Veenom Black Spider นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาละครับมาดู ว่าความล้นความยืดมันสวยงามขนาดไหน ในสไตล์ SSR นะครับตำนานของญี่ปุ่นครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือการจัดทรง Z Edition คันนี้นะครับ ไม่ได้จัดอะไรเยอะเลย เราใช้แค่กล่องหลังโหลดแค่ 2 นิ้วพอนะครับ สเต็ปก็จะได้แบบประมาณนี้นะครับ ใครที่มีรถแนวทางนี้อยู่ทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียรถเยอะนะครับ เปลี่ยนแค่กล่องเป็น 2 นิ้วนะครับ ดูทรงก็4นิ้วสอดนะครับ อันนี้คือ 2 นิ้วนะครับ หน้าไม่ต้องแตะเพราะว่า Revo มันนิ่งอยู่แล้วครับเอาละครับเดี๋ยวลองดูรอบๆสำหรับใครที่ใช้รถ Revo Z Edition อยู่นะครับ เป็นแนวทางได้ในล้อ 8 นิ้วครึ่งออฟ35 ครับ ความล้นความยื่นก็จะล้มก็จะหุบตอนนี้บอกว่า Z Edition มันมีโป่งนะครับ ใครที่มองรุ่นนี้อยู่ มองล้อ SSR อยู่ ก็เป็นแนวทางได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จากไปละกับรถส่งงานรถ Toyota Revo Z Edition นะครับ ป้ายแดงกับล้อ SSR ยาง Veenom Black Spider เจอกันใหม่ จอยกันใหม่ในคลิปต่อไปไป